แมคเคนซี่ครับ ชื่อเล่น เจ้าตัวบอกว่าให้เรียกมาร์ค
หมัก
โดยน้อง เฟิร์นครับวริศราศรีทาเลิศ บอลแรกครับ
อื้อฮือ
กันที่มาครับโดนซะแล้วครับ กันที่มาครับเสิร์ฟต่อ บอลแรกของกติกา ไหลบอลมันต่ำ ยกบอลเร็วครับชิตพรเซฟมาได้ครับสุภตาเพโรจน์3 เมตรของกติกาครับ
อื้อฮือ
บอลยาวออกหลังไปเองครับกติกาขาดนะครับในเซตนี้ครับ บอลแรกของวริศรา ไหล
อื้อฮือ
กัญญารัตน์ครับ บอลเข้ามีเข้า สศิภาพร ยกบีหลังลูกนี้ พอบล็อกตัวเดียวต้องทำให้มีประโยชน์ครับน้องนกวิรันยุพาสิทธิรักษ์ต้องการ4คะแนนนะครับ บอลแรกของสุปตาแล้วเล่นจังหวะ 2
อื้อฮือ
ไม่ได้ทันระวัง ไหลสั้นแล้วเซฟได้ด้วยครับอนุมา กันที่มา อย่างเข้ามือของสุภตาไพโรจน์ครับแล้วไหลสั้นอีกครั้งหนึ่งโอ้โหยัง
อืม ยังอยู่ค่ะ
ลงครับเซฟไปได้1ครับ ตอนนี้ เก้าอี้เสริมมา 3-4 ชุดแล้วนะครับไม่รู้จะพอตอนไหนครับ
ค่ะ
ยกหัวเสาตียาวๆครับกติกา
อื้อฮือ
คือเปลี่ยนจังหวะบ้างครับเอาอมรทิพย์แล้วไม่ได้บล็อกครับเปลี่ยนอมรทิพย์กลับลงไปครับเอาตัวหน้าบุกกลับมา ยกมาต้องแก้ไขโอ้โหดูครับ
โอ้โฮ
โอ้สุดท้ายชนะจนได้ครับ
เป็นนครราชสีมานะคะแชมป์เลกแรกนะคะ
ใช่ครับกลายเป็นแชมป์เลกแรกไปในปีนี้ครับโอ้ต้องไปสู้กันต่อครับคู่นี้
ค่ะ